ปสาทรูปห้านะปสาทรูปห้า ปสาทรูปห้าก็คือรูปแรกก็คือจักขุปสาทนะเรามาดูจักขุปสาท ตาของเราเนี่ยครับจักขุปสาทก็คือความใสของ มหาภูตรูปนะครับที่สามารถเห็นรูปารมณ์ได้ที่มีกรรมอันมีความใคร่จะเห็นเป็นเหตุหมายความว่ายังไงเอ่ย เราลองนึกดูนะครับไอ้ความใสนี่ไม่สงสัยแล้วล่ะก็คือความใสของมหาภูตรูปที่สามารถเห็นรูปอารมณ์ได้ที่มีกรรมอันมีความใคร่หรือความอยากที่จะเห็นเป็นเหตุ เอาเรามาดูนะครับ ในลักษณะของถ้าเราดูปฏิจจสมุปบาทเป็นยังไงเอ่ย มีอวิชชาตัณหาอุปาทานกรรมทำให้เกิดผลสองอย่างนะ ผลสองอย่างก็คือหนึ่ง วิบากคือการเห็นการได้ยินเป็นต้นอย่างทวิปัญจวิญญาณจิตสิทธิ์เกิดขึ้นเพราะ เกิดขึ้นเพราะอะไรเอ่ย กรรมในอดีตก็คือหมายความว่าเพราะมี เพราะมีการทำบุญทำบาปเนื่องจากความไม่รู้เป็นต้นนะครับอันนั้นก็ทำให้เกิดวิบากวิบากก็คือนามธรรมหรือรูปธรรม ถ้าเป็นมุขยะในคือในโดยตรงวิบากก็คือ วิบากคือนามธรรม อ่าวิบากคือนามธรรมนะครับส่วนถ้าในโดยอ้อมเนี่ยก็คือก็จะรวมกรรมชรูปไปด้วยแต่ถ้าพูดในโดยตรงเนี่ย คนที่ทำให้เกิดขึ้นเป็นนามหรือรูป เหตุ เหตุเหตุที่ทำให้วิบากเกิดขึ้นคือนาม นั้นเวลาผลโดยตรงก็ต้องเป็นนามถึงเรียกว่าวิบาก แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นรูปตรงนี้ก็เรียกว่าในโดยอ้อมนะในโดยอ้อมก็คือเป็นกรรมชรูปนะเป็นรูปที่เกิดจากกรรมได้แก่ตาหูจมูกเป็นต้น นั้นเรามาดูในส่วนของปฏิจจสมุปบาทนะครับว่า ในลักษณะของการเกิดขึ้นของตาของเราเกิดได้ยังไง เมื่อกี้บอกว่าอวิชชาตัณหาอุปทานกรรมตอนนี้ตาของพวกเราเกิดได้ยังไงครับ เรามาดูอดีตในอดีตเหตุมีเท่าไหร่เอ่ย ในอดีตเหตุสองมีอวิชชาและสังขารแต่ถ้าถ้าว่าโดยสภาวะแล้วเนี่ยในอวิชชาสังขารเนี่ยในในอดีตมีตัณหาไหม มีในอดีตก็มีอุปาทานมีกรรมเหมือนกันที่ทำดังนั้นหมายความว่าถ้าเรามาดูว่าอวิชชาในอดีตนะตัณหาอุปาทานการยึดมั่นถือมั่น นะทำให้เกิดการทำบุญทำบาป ดังนั้นถามว่า ตาของเราเนี่ยเป็นเพราะอะไรเอ่ย มีกรรมอันมีความใคร่ที่อยากจะมองเป็นเหตุ แสดงว่าในอดีตเราเป็นไงเอ่ย มีการ มีการอยากมองใช่ไหมก็คือมีรูปารมณ์ปุ๊บเนี่ยก็มีตัณหาในการอยากที่จะเห็น พออยากเห็นแล้วเกิดความยึดมั่นถือมั่น ในการมองหรือว่าเป็นการมองของเราเสร็จแล้วมีการกระทำกรรมที่เป็น บุญหรือบาปถ้าเรามองเจดีย์ มองเจดีย์ เป็นบุญก็คือหมายความว่าตาของเรานี่แหละก็คือเกิดจากการที่เรามองแล้วเกิดบุญ แต่การมองแล้วเกิดบุญเนี่ยเป็นการมองด้วยตัณหา ถ้าสติปัฏฐานไม่เกิด ตัณหาที่เกิดแรกๆที่สมุทัยสัจจะตรงนี้จะเกิดขึ้น นี่คืออดีตที่สร้างตาเรานะแล้วเรามาดูในปัจจุบันเหตุ อันนี้คือปัจจุบันผลที่เราได้ตาตาเราอยู่ไหนเอ่ย วิญญาณนี่คืออะไรเอ่ยวิญญาณนี่คือวิบากที่เราได้เห็นได้ยินเป็นต้น ตาของเราอยู่ที่รูปหรืออยู่ที่สลายตนะเครื่องต่อ นามรูปก็คือตรงนี้เป็นกรรมชรูปนะครับตรงนี้เป็นเจตสิก ที่ประกอบกับ โลกิยะวิปากจิตนะเดี๋ยวเราเรียนกันอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นก็คือรูปเนี่ยตาของเราก็คืออยู่ตรงนี้แหละรูปหรือสลายตนะเครื่องต่อเราก็คือตา อันนั้นพอเราเห็นแล้วเห็นด้วยตาเราตอนนี้แล้วเป็นไงเอ่ยปัจจุบัน เรามีตัณหาไหม พอเรามีสีเข้ามาปุ๊บเป็นไงเอ่ยสีเข้ามาตรงนี้ต่อตรงสลายตนะรูปารมณ์จะเข้ามากระทบกับ ตาของของเราเกิดผัสสะและเวทนาแล้วเกิดกรรมใหม่ของเราคือ ตัณหา ตัณหาตรงนี้แหละเป็นไงเอ่ย คือความใสของมหาภูตรูปที่สามารถเห็นรูปอารมณ์ได้ที่มีกรรมอันมีความใคร่ที่จะเห็นเป็นเหตุดังนั้นเมื่อตัณหาเราเกิดขึ้นจากการเห็นสีนะ เสร็จแล้วก็เกิดอุปาทานแล้วเกิดการกระทำกรรมตรงนี้ก็คือบุญหรือบาป ถ้าเป็นบุญก็ทำให้เราสร้างตาสุคติอีก แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นไงเอ่ยเรามองไปในสิ่งที่เป็นตัณหาอยู่ตรงนี้ นะก็คือหมายความว่ามองไปแล้วเกิดความอยากมองไอ้ความอยากตรงนี้ใช่นะก็คืออยากมองแรกๆแต่ถ้าเผื่อว่าในกรรมภพตรงนี้เป็นตัวที่จะนำเกิดว่าตาของเราจะอยู่ในทุคติหรือสุคติให้ดู เจตนากรรมที่เกิดขึ้นขณะที่เรามอง ถ้ามองด้วยบุญขณะนั้นนำเกิดก็ต้องเป็นสุคติ ถ้ามองขณะนั้นเจตนากรรมขณะนั้นเนี่ยเป็นบาป ถ้าครบกรรมบทก็นำลงสู่อบาย แต่ทั้งบุญทั้งบาปตรงนี้มีอะไรเป็นปัจจัย ตัณหาเป็นปัจจัยที่อยากจะมอง นึกออกไหมครับถึงแม้ว่าเราจะมองด้วยบุญแต่อย่าลืมว่า บุญตรงนี้ที่กรรมภพเนี่ยตรงเจตนาตรงนี้มีตัณหาเป็นปัจจัยตลอด จึงทำให้เรามีขันธ์ห้าสร้างขันธ์ห้าอยู่เรื่อยๆ นั้นขณะที่เรามองสร้างขันธ์ห้าไหม สร้างสร้างตาขณะที่เราฟังก็สร้างหู ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คือขอให้รู้ไว้ว่าถ้าเรายังไม่เข้าใจอริยสัจหรือเจริญสติปัฏฐานละตัณหาที่เกิดแรกๆไม่ได้ เราจะไม่สามารถทำความรู้ในส่วนของปัจจุบันผลตรงนี้ เพื่อที่จะไม่มีตัณหาเป็นปัจจัยนะครับ ก็จะทำให้สังสารวัฏเริ่มสั้นลง แต่ถ้าเราไม่ทันตรงนี้ สังสารวัฏเราก็ยังยืดยาวแม้ว่าเราทำบุญ แม้ว่าเรามองด้วยบุญแม้เราฟังด้วยฟังตอนนี้เนี่ยถ้าสติปัฏฐานไม่เกิดคือเรามีตัณหาเป็นปัจจัยก่อนเพราะว่า สีเขียวตรงนี้ เป็นสภาวธรรมที่ตัณหาชอบมากที่สุด เมื่อมีเกิดขึ้นปุ๊บ ในสภาพธรรมจิตตนิยามก็คือตัณหาจะต้อง เกิดก่อน ในในแรกๆเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นคนอื่นตามมาดังนั้นก็คือตรงนี้แหละจึงทำให้เราไม่สามารถที่จะเข้าใจ สมุทัยสัจจะได้เพราะ เห็นได้ยาก เห็นได้ยากนะครับมีความลึกซึ้งอยู่ อ่าคราวนี้เป็นเรื่องของอธิบายคำนี้ว่าที่มีกรรมอันมีความใคร่ที่จะเห็นเป็นเหตุ เพราะไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ เรามีความใคร่เป็นเหตุแล้วเราได้ตาสุคติได้ยังไง หมายความว่าความใคร่ตรงนี้คือมีตัณหาอุปาทานตรงนี้เป็นเหตุ ทำให้เกิด กรรมที่เป็นบุญ กรรมที่เป็นบุญตรงนี้จึงสร้างตาที่เป็นตาของสุคติ นะครับ
ไปแยกก่อนถามว่า
ครับ
เวลามองเจดีย์ก็จะ มองเจดีย์
มองเจดีย์
ถ้าสติปัฏฐานเกิดก็เห็นอะไร
ถ้าสติปัฏฐานเกิดก็ก็คือเห็นรูปอารมณ์นั่นแหละฮะ
ไม่เห็นเห็นเจดีย์ไหมอาจารย์
อะไรนะครับ
เห็นเห็นเป็นเป็นสภาวะธรรมหรือก็
ก็คือแล้วแต่เราจะเลือก ก็คือหมายความว่าขณะที่ เรามองด้วยลักษณะของกุศลขณะที่เราคือบางทีเนี่ย การที่เราเจอเจดีย์เนี่ยบางครั้งสิ่งที่เราควรจะต้อง ต้องทำเลยต้องบริหารเลยเนี่ยปริหาริยกรรมฐานหรือสัพพตกรรมฐานต้องเจริญพุทธคุณ บางครั้งสาวกเนี่ยจะไม่เจริญสติปัฏฐานขณะที่เจอเจดีย์ เขาจะน้อมออกไปที่เจดีย์ด้วยความเป็น เป็นเขาเรียกอะไรเอ่ยเป็นธาตุหรือเป็นลักษณะของ เอ่อเขาเรียกอะไรเอ่ยเป็นเจดีย์ นึกถึงพุทธคุณ เมื่อไหร่ที่เราประทักษิณเจดีย์เรียบร้อยแล้วเป็นไงเอ่ย เราก็วางพุทธคุณแล้วก็ขึ้นศีรษะกรรมฐานคือสติปัฏฐานอีกครั้งหนึ่ง นึกออกไหมครับคือหมายความว่าถ้าถ้าสติปัฏฐานเกิดแล้วเนี่ยเขาเขาจะต้อง รู้ความเหมาะสมในการที่เขาเขาจะเจริญสติปัฏฐานคือหมายความว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เจอเจดีย์แล้วเนี่ยก็คืออย่างที่บอกก็คือเราต้องมองในความเป็นเจดีย์ เพื่อให้เกิดกุศลเพื่อเจริญพุทธานุสติ แต่จะเลือกเจริญมองโดยความเป็นรูปอารมณ์ก็ได้ แต่ถามว่าเจริญพุทธานุสติก็เป็นสิ่งที่สมควร มากกว่าในขณะนั้นนะครับ นั่นก็คือ ถ้า ถ้าอุปมาอย่างอื่นก็จะเข้าใจได้กว่าก็คือถ้าเผื่อบอกว่าเจอเจดีย์ให้มองยังไง ก็ให้มองเจดีย์เลย โดยเป็นกุศลแล้วก็เจริญพุทธานุสตินะครับแล้วก็ขณะที่ เราจะ ช่วงที่ไม่ได้เจริญพุทธานุสติเราจะเจริญสติปัฏฐานต่อก็ได้ต่อจากนั้นนะครับ ในพระสูตรท่านก็แสดงเอาไว้นะครับ อ่าคราวนี้จะมาดูจักขุประสาทต่อนะครับจักขุประสาทตั้งอยู่ระหว่างกลางตาดำ นะกลางตาดำของเราเนี่ยมีเยื่อตาเจ็ดชั้นเนี่ยซับอยู่ คล้ายๆกับสำลีที่ชุบน้ำมันชุ่มๆอยู่เจ็ดชั้นนะครับดังนั้นหมายความว่า จักขุประสาทของเราเนี่ยโตเท่ากับหัวของเหา ถามว่าเราเคยเห็นเหาไหม เคยนะถ้าเอาเหาเนี่ยไปส่องกล้องจุลทรรศน์ให้ขยาย หัวของเหาเนี่ยเท่ากับ จักขุประสาท ก็คือความใสของมหาภูตรูปที่เห็นรูปอารมณ์ได้นะครับ คือลักษณะของเขาเรียกอะไรเอ่ย ขณะที่เรา เอ่อคือลักษณะความใสตรงนี้เนี่ยก็คือหมายความว่า พระพุทธองค์ก็อาจจะมองด้วยทิพจักขุหรืออะไรก็ได้ในการที่เห็นว่าจักขุประสาทเป็นยังไง แต่การที่เราจะรู้จักขุประสาทเราไม่ได้เห็นด้วยการมอง เราต้องเห็นด้วย ใจ งั้นต้องแยกก่อนนะว่าบางทีบอกเอ๊ะจักขุประสาทก็คือความใส ดังนั้นเวลาที่เราเจริญกรรมฐานของเราเราก็ต้องมองเห็น จักขุประสาทโดยความเป็นภาพในใจเราใช่ไหมไม่ใช่ไม่มีนิมิตนะครับ ความใสในที่นี้ไม่ใช่แปลว่าให้เราไปรู้จักจักขุประสาทโดยความให้นิมิตของอะไรบางอย่างเกิดขึ้นว่านี่คือตาใสๆไม่ใช่นะครับนั่นหมายความว่าเราต้องรู้ว่าจักขุประสาทเป็นรูปที่รู้ด้วยใจคือไม่มีนิมิตที่เป็นสี คำว่าใสในที่นี้ก็คือหมายความว่าท่านบัญญัติออกมาให้เรารู้จักว่าจักขุประสาทอยู่ตรงไหนเป็นยังไง แต่เราจะเห็นของเราได้ไหม ไม่ได้เราต้องเห็นด้วยใจโดยสภาวะในการเห็นรูปอารมณ์ก่อน นะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูว่า จักขุประสาททำหน้าที่สองอย่าง เป็นวัตถุที่เป็นที่ตั้งของจักขุวิญญาณอย่างหนึ่ง นึกออกไหมครับว่าถามว่าจักขุวิญญาณเกิดได้ยังไง จิตเห็นเกิดได้ยังไง จิตเห็นต้องอาศัยวัตถุไหมที่เราท่อง อ่าในลองใหม่ซิอุเบกขาสหคตังจักขุวิญญาณัง จิตที่อาศัยจักขุวัตถุเห็นรูปารมณ์ที่ดีและไม่ดีเกิดขึ้นพร้อมด้วยความ พอเรารู้ชื่อจิตปุ๊บเราจะรู้สภาวะหมดเลย เราจะรู้ว่าจิตเห็นเนี่ยต้องอาศัยจักขุประสาทหรือตาเนี่ยเกิดขึ้น ดังนั้นจึงทำให้จักขุประสาททำหน้าที่สองอย่างอย่างหนึ่งคือเป็นวัตถุที่เป็นที่ตั้งของจักขุวิญญาณอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งแล้วนะครับ และอย่าลืมว่าจักขุประสาทตรงนี้เป็นทวารไหม ทวารคืออะไรเอ่ย เรายังไม่ได้เรียนนะในปริเฉทที่สาม ทวารเป็นที่อาศัยเกิดของ วิถีจิต วิถีจิตเนี่ยจะเกิดทางทวารนะครับดังนั้นก็คือจึงทำให้จักขุประสาทเนี่ยทำเป็นเป็นทวาร อันเป็นเหตุเกิดแห่งจักขุทวารวิถีจิตอย่างหนึ่ง นั้นก็คือตามีสองหน้าที่ นะให้เรารู้ไว้เป็นที่อาศัยเกิดอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราขึ้นไปเรียนในปริเฉทที่แปดเรื่องปัจจัย เราจะต้องรู้ว่าวัตถุที่เป็นที่ตั้งของจักขุวิญญาณเรียกว่าปุเรชาตปัจจัย เพราะว่าถามว่าตาเกิดก่อนตาเกิดก่อนไหม ถ้าเราถ้าเราศึกษาจริงๆเราจะรู้ว่า ก่อนที่จักขุวิญญาณจะเกิดขึ้นเนี่ยจักขุประสาทเกิดมาแล้วก่อนหน้านี้ ดังนั้นก็คือรูปที่เกิดก่อนๆเป็นปัจจัยให้จิตที่เกิดหลังๆเกิดขึ้นเรียกว่าปุเรชาตปัจจัยดังนั้นหมายความว่าเดี๋ยวพอเราเรียนเรื่องปัจจัยปุ๊บเราจะสว่างอีกหลายๆอย่างนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างเป็นทวารนะครับเป็นทวารก็คือเป็นที่อาศัย วิ่งเข้าวิ่งออกของวิถีจิตนะครับ จักขุปสาทมีลักษณะก็คือมีความใสของมหาภูตรูปที่กระทบ รูปารมณ์เป็นลักษณะที่บอกไปแล้วมีการชักนำมาซึ่งรูปารมณ์ ก็คือหมายความว่าเป็นโดยโวหารคำว่าโวหารก็คือปกติรูปารมณ์เนี่ย มีอยู่ทั่วๆไปใช่ไหมครับ คนที่จะรับรูปารมณ์ได้รับกระทบได้ที่เรียกว่าสัพปติฆะ มีอยู่รูปเดียว คือ จักขุปสาทคือรูปารมณ์อยู่ทั่วๆไปเนี่ยโสตประสาทก็ดึงมาไม่ได้ฆานประสาทก็ดึงมาไม่ได้ เป็นลักษณะธรรมชาติที่เขารับของใครของมัน จึงทำให้กิจหน้าที่เขาก็คือโดยโวหารเหมือนชักนำ แต่จริงๆแล้วก็คือเขาก็มากระทบนั่นแหละมากระทบกับตานะจึงทำให้จิตจักขุวิญญาณเกิดขึ้นมาแล้วก็มาเห็นทัศนกิจเห็นรูปนั้นได้นะครับนี่เป็นนกลไกของเขา แล้วก็ตาเนี่ยเป็นที่รองรับของจักขุวิญญาณที่บอกไปแล้วเป็นอาการปรากฏ มีมหาภูตรูปอันเกิดจากกรรมอันประสงค์ที่จะเห็นเป็นเหตุใกล้ ดังนั้นหมายความว่าที่ผมเลยบอกว่าถ้าพวกเราไม่สำรวมอินทรีย์ เราจะไม่สามารถทัน ลักษณะของความอยากที่จะมอง ถามว่าที่เราตื่นมาทั้ง ตื่นมาปุ๊บมองเลยไหม มองไหมครับ มองด้วยอะไร มองด้วยอะไรครับ มองด้วยตัณหาแต่เราไม่รู้ นั่นคือเราสร้างตาแล้วนะครับ ที่บอกว่าสังสารวัฏที่หาที่สุดไม่ได้เพราะ ตัณหาอุปทานและกรรม กรรมบางทีเรายังรู้ยากเลยว่าเป็นกุศลหรืออกุศล แต่ตัณหาที่เกิดแรกๆก่อนที่จะเรารู้บัญญัติแบบนั้นเนี่ยเรามีตัณหาที่เกิดแล้วในการมอง นั้นจึงทำให้ถ้าเราไม่เริ่ม ปฏิบัติในการย้อนกลับไปเพื่อสาวถึงต้นเหตุเราจะหยุด วัฏฏะหรือหยุดการสร้างขันธ์ไม่ได้ นั้นจึงทำให้ตรงนี้แหละครับว่ามีมหาภูตรูปอันเกิดจากกรรม อันประสงค์หรือใคร่ที่จะเห็นเป็นเหตุใกล้ของตาของทุกๆคนในสังสารวัฏ ตาของสัตว์นรกก็มีตาของเปรตตาของอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ถามว่าสัตว์เดรัจฉานที่เราเห็นอยู่สุนัขในวัดเป็นไงเอ่ย ตาของเขาเป็นไง ก็คือมีตัณหาเป็นเหตุให้เขามองเหมือนกัน แต่แต่มองเป็นอะไรเอ่ยเขามองเป็นโมหะ ตรงกรรมภพของเขาเป็นโมหะพอเป็นโมหะครบกรรมบทแล้วเขาก็นำเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่มีตัณหาและอุปทานเป็นปัจจัย น่ากลัวไหมครับ น่ากลัวมากเลยนะครับ เอาเรามาดูว่าจักขุสองอย่างนะครับจักขุสองอย่างก็คือ มังสะจักสุนะครับเรียกว่าสสัมภาระก็คือ ก้อนข้างในตาเราทั้งหมดเนี่ยเรียกว่า มังสะจักสุ นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าปัญญาจักสุในปัญญาจักสุเราเคยท่อง เราเคยสาธยายในธรรมจักรว่าไงเอ่ย จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิก็คือไงเอ่ยจักขุเกิดขึ้นแล้ว ญาณะคือปัญญาเกิดขึ้นแล้วนั่นตรงนี้ก็คือลักษณะของปัญญาปัญญาจักขุ ที่เห็นในธรรมจักรนะครับส่วนมังสาจักษุคือสัตสัมภาระก็คือลักษณะของลูกตาเราทั้งหมดตรงนี้แหละครับที่มี ลักษณะของ ธาตุสี่ที่รวมกันอยู่แล้วนะครับแล้วเรามาดูปัญญาจักษุนิดนึงนะฮะตรงนี้ จำไว้ก็ดีเพราะว่าเราจะเจอในพระสูตรเยอะ นะครับเพราะเรื่องของปัญญาจักษุเนี่ยมีห้าอย่างก็คือหนึ่งทิพจักขุ ทิพจักขุก็คือเห็นจุติการตายอุบัติการเกิดของของสัตว์ทั้งหลายนะครับก็คือทิพจักขุญาณ เป็นญาณที่เท่าไหร่เอ่ย ในวิชาสาม ญาณแรกคืออะไรเอ่ย ปุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติ ทิพจักขุญาณคือทิพยจักษุเห็นจุติการตายอุบัติการเกิดของสัตว์ทั้งหลาย วิชาสามคืออาสวัคยญาณปัญญาที่ทำลายกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นนะครับ อันที่สองก็คือธรรมจักขุ ธรรมจักขุตรงนี้เป็นปัญญาในมรรคต่ำสามก็คือโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคเรียกว่าธรรมจักขุ เพราะเวลาที่พระโสดาบันเห็นเห็นอะไรเอ่ย ทัศนมรรคก็คือเห็นมรรคแรกเนาะ นั้นการเห็นตรงนี้เรียกว่าธรรมจักขุ ก็คือเป็นดวงตาของพระโสดาบันที่เห็นพระนิพพานเรียกว่าธรรมจักขุ จนกระทั่งถึงอนาคามิมรรคก็จะเรียกว่าธรรมจักขุอยู่ ส่วนญาณจักขุเรียกว่าปัญญาในอรหัตตมรรคแยกออกมานะครับแยกออกมา ส่วนพุทธจักขุตรงนี้เป็นอสาธารณญาณอสาธารณญาณมีเท่าไหร่ครับ หก มีอะไรบ้างเอ่ย อินทริยปโรปริยัตติญาณสองคือ อาสยานุสยญาณสาม ปฏิหาริละปฏิหาริยญาณก็คือการแสดงปาฏิหาริย์นะครับปฏิหาริยญาณ ยมกะนะโทษทียมกะปฏิหาริยญาณ ญาณที่สี่คือ มหาสมาปัตสมามหากรุณาสปะสมาปัตติญาณ ห้าคือสัพพัญญุตญาณหกอนาวรยญาณส่วนพุทธจักขุให้จำไว้นะครับก็คืออสาธารณญาณหนึ่งและสอง คืออินทริยปโรปริยัตติญาณกับอาสยานุสยญาณคือเห็นอินทรีย์ยิ่งอินทรีย์หย่อนของสัตว์ แล้วเห็นอาสยะก็คือ อาสยะอนุสยะคือเห็นกิเลส เห็นอนุสัยกิเลสนะของสัตว์ว่ามีอะไรมากน้อยยังไงนะครับ นั่นก็คือนี่คือพุทธจักขุ อาสยานุสยญาณ สมันตะจักขุก็คือพระสัพพัญญุตญาณ สมันตะก็คือเห็นโดยรอบนั้นพระสัพพัญญุตญาณเนี่ยเป็นสมันตะ จักขุนะครับ อ่าคราวนี้ส่วนใน อรรถกถาของ อัฏฐสาลินีนะอุปมาเรื่องของจักขุปสาทเอาไว้ดังนี้จักขุปสาทท่านอุปมาเหมือนงู ถามว่าตาเราเหมือนงูยังไงเอ่ย ชอบดูที่ ที่เขาปกปิด คือยิ่งปกปิดเท่าไหร่ยิ่ง อยากดู มันเป็นแบบนั้นถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้เจริญกุศลนะนะถ้าโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นธรรมชาติของตาของเราเนี่ยจะชอบดูอะไรในที่ลับ เราไม่อยากมองเลยแต่สักพักหนึ่งมันลับไปที่ลับ ดังนั้นคือท่านอุปมาไว้ว่าตาเหมือน งู